ขึ้นมาเอสวิ่งขึ้นมา นี่นี่พุ่งเหรอเฮ้ยระวังอาร์ตมันมาแล้ว
ลายทิ้งอีกรออะไรอ่ะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมันบีบคอไปแล้วน้องมันบีบคอไปแล้ว
เฮ้ยเปิดเปิดโลกแล้วเปิดโลกแล้ว
นี่โดน
เอาอีกครั้งเลย
โดนไปอีกครั้งเลย โอ้โห
นี่ไง
โอ้โหไม่ได้เดิน เจ ซี ซี โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมเรียกนินนอนหนูครับไม่ใช่นินรอลิงนะฮะและในวันนี้ครับทุกคนผมจะมาแนะนำตัวละครผู้มาเยือนคนใหม่นะครับคนนี้ไม่โคตรเก่งเลยและตัวนั้นก็คือติมทวิชาตินะครับทุกคนหรือติมอเวกอย่างที่ทุกคนเรียกกันนั่นเองเรามาดูกันที่ skill ติดตัวของติมทวิชาตินะครับทุกคนเอาแบบเข้าใจง่ายครับทุกคนเมื่อ skill cooldown เสร็จแล้วเนี่ยเรากด R เพื่อเสกมีดขึ้นมานะครับถ้าเราคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับ damage สิบห้าหน่วยแต่ถ้าเราคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราโจมตีระยะไกลนะครับ damage ยี่สิบหน่วย skill นี้โคตรดีเลยนะฮะทุกคนส่วนทักษะที่ผมเอามาจะเป็นเปิดกล่องเร็วนะครับเร็วขึ้นสองวิแล้วก็ลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะทุกคนไปครับลุย
โอ้โหแล้วอันนี้พี่พี่นินเซ็ตชากเหรอ
แล้วดาม เจอกันครับพี่ เล่นไงไม่รู้ด่านเนี้ย พี่เกิดนี่เลยวะเกิดหน้ากล่อง
เวลาตีโอ้ชิบหายแล้วโปรโตไกด์ด้วย
อ๋อด่านนี้เล่นไม่ได้ด้วยราตรี
หมายถึงเราลาตีเล่นไม่ได้หรือเราเล่นไม่ได้
เราอะไรไม่ได้
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นห้องน้ำไอ้ตรงวิ่งตกใจหมดเลยอาร์ตเฮีย
ตกใจอะไรพี่ เนี่ยมาลาตีลาก่อน
โอ้ยไม่มีคนเปิดประตู
นี่ราตรีอยู่นี่ราตรีอยู่นี่ราตรีอยู่นี่
โอ้โห
อุ้ยนั่นไงลาตีอ่ะ
มาแต่หุ่นเลยดิตัวเนี้ย ของหุ่นปล่อยเลยอะ ที่ทีอยู่ไหนอะข้างล่างคันตะปูโอเค
พี่มีตะปู
ผมก็มีเหมือนกัน
ไอ้ปอนพี่อยู่นี่เหรอ
ไปแล้วนะหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วอยู่อยู่ใต้น้ำอ่ะ
ตะปูตึมเลยตรงเนี้ย
ชิปอนปอนไม่ค้างอีกแล้ว แล้วกูสวดแล้วไงรอ
ยาก
ผม moonwalk ผม
อะไร
moonwalk ได้ด้วยนะพี่ดูดิ
เฮ้ยพี่ไม่ได้เอามองหลังมาน้องดูกูดูให้กูด้วย
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
มึงว่ามาปะ
ไม่มา
มา
ไม่มา
มาดิ
ไม่มา
จะไม่มาได้ไงปอน
ติดตำปูเลยพี่ติดตำปู
แล้วกูไปแล้วไงไปคนแรก
อย่ากลัวดิพี่กลับมาก่อน มันลงมาเราก็ต้องรู้แล้วดิ
ได้ยินเสียงกูไปเลยไงแบบออโตโนมัติเลยอะ
มีทูบเหรอโอเค
ออโต้เลยอ่ะออโต้บอทอ่ะ
เออ รู้อ้าว ให้พี่เจอประคำสาม
โอ้โห ลาตีลาก่อนตรงนี้เหรอ
อ้าวแล้วกลับมาทำไมอ่ะ
พี่ไปเปิดกล่องมาไหม
เอาดีๆ
อะไรวะ
อะไรหรอ อะไรปอไออาร์ตมึงทำไมเรียกกูทำไมกูจุกอยู่
ลาออกไป
ตรงนี้คนอยู่เยอะด้วย
เอ็ดเอาดีๆ
มันก็อยู่กับพี่เนี่ย พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย
ซัดแม่งเลย หนวด แม่งเลยกูไปเลยใช่ไหม
เฮ้ย เอาละ
จะล่อกูด้วยเนี่ยเรื่องโอ้โหเนี่ยโอ้มีของอีก
ไล่มึงแล้วอาร์ต
โอ้มาฟัก มาฟักจ้า
อ่ะครึ่งหลอดแล้วอาร์ต
พี่เอ็ดเขาไม่ยอม ให้ผม
ก็ต้องต้องรู้ว่าจุกได้อะว่าอยู่มากลมได้อะ
ไอ้ลาตีนี่มันจะเอากับผมใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้มีเข็มน้อง
อ่า
ห้องศิลปะ
โอ้แล้วผมจะตายไง
ไอ้หกที่หนีมาเมื่อกี้นี่แหละ
แล้วกูไปแล้วเออ
อ้าวได้ทูบแล้วเหรอเอ็ด
ใช่แล้ว
แม่งเอ้ย
โดดเลย
กูเดินอย่างไกลเลย
โดดเลยโดดใจไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ไม่รอแล้วนะ
เฮ้ยวันฮิตเฮ้ยวันฮิต
อะไร
<laughs>
วันนี้จะยังไหวครับจังหวะเนี้ย ตายแค่นั้นแหละ
อ่าโดนบีบคอเฮีย
พูดเออจบเลย
ว่าวันฮิตแต่ยังไหวไปแล้ว
พูดไม่ทันจบเลย
โอ้
โดนบีบคอ
พี่เอ็นเขาลากมาใส่ผมแล้วเขาก็ไม่ออกสักทีอ่ะไอ้จริงไหม
นี่ไง
จุกได้ตรงนั้นมันจุกได้
ขับถ่ายเป็นก้อนไปก่อน
มันจูบนะ แล้วตอนแรกอ่ะตอนแรกคือมันยังไม่เห็นผมใช่ปะพี่เอ็นก็แบบ
เออ
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละลากอยู่ใส่ตรงนั้นแหละโอ้โห
แล้ว
ไม่ออกสักที
แล้วกล่องแล้วกล่องกล่องกล่องข่าวมันหายไปไหนหนึ่งวะ
อยู่อยู่ตรงนี้ที่ที่มันที่มันจะเปิดเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยอุ้ยเกือบแล้ว
อ่ะเดี๋ยวก็ชุบแล้วกันนะ นอนไปก่อน
เลยชุบเลยชุบเลยผมอยาก
ชุบเลยเหรอ
โอ้ย
เลยชุบเลยชุบเลยมันเพตายพี่
พี่กำลังไปน้อง
ไม่ตายหรอก
เข็มอยู่นู่นนะเข็มอยู่ฝั่งห้องไอ้นี่นะอาร์ตรู้จักห้องศิลปะใช่ไหม
สวยสวยพี่ชาย พี่พาผมไปต้องเก็บพี่พาไปต้องค้างทางเข็บเลย
ได้เลยน้อง
ได้เลยน้อง ชุบตรงนี้
พา กูจะพาไปหาเข็มเอง ไม่อยู่ฝั่งนู้นนะอาร์ตเหี้ยโคตรไกลอะ
สวย โอ้แล้วมันจะชนะยังไงอ่ะไอ้ตอนไปยืนตรงหน้าหลุมนะ แล้วมันแล้วมันจะชนะยังไงวะผมเห็นละผมเห็นเข็มละอยู่ตรงพี่เอสเลยห้องศิลปะน่ะ
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่โอ้โหไม่อยู่กับผีอีกแล้วทำไงอ่ะอาร์ตมึงโชคดีแล้วกัน
โอ้ย เอาเอาฉีกกันแล้ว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 ฉีกกัน
ตายอ่ะบอกเลยตายยกตี้อ่ะแค่นั้นแหละทีมเราแล้วเนี่ย
ฉีกกันแล้วฉีกกันแล้ว
เดี๋ยวพี่พาไปดูเข็มอาร์ตไอ้เหี้ย
ก็ตาย
cover me now
ผมเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
โอ้ยทางตันใช่ไหมตายจริง
เห็นปะ
โดนบีบคอเออ
เขาบอกแล้วเขาตึง
กูสวดด้วย ดีนะไม่ได้กูไม่โดนไล่คนแรก
ใครเข้าฉากนี้เออ
โอ้โหแล้วเขามาไล่มันตรงนี้ด้วย
เอ้ยจะมึงตายให้อาร์ตมันได้ฉีดยาก่อน
จะพยายามแล้วกัน
อุ้ยปอนโทษทีว่ะ
โอ้โห
อือหือกระดูกหักไปก่อน
มันมีแค่สองที่จุกได้อะทำไงด้วย
ครับ อุ้ยใกล้ๆเลยนะพี่
รออะไรล่ะน้องไปดิ
เฮ้ย
อุ้ย
แล้วมาหาผมเฉย
เหี้ย
ไออาร์ตวิ่งหนีไปน้องรีบใช้เข็มซะ
ยาอยู่นี่มันไม่ใช้ไม่ได้มันเป็นยื้อให้ผมหยิบเข็มอ่ะ ผมมันฮิตปะเนี่ยโหรออะไรอ่ะ แห้งเลยครับรออะไรอ่ะ
พี่รอโคบแล้วอาร์ตไป อยู่ไหนวะ
โอ้
อยู่นี่ อาร์ตหลุดปะเฮ้ยเอากูเฮ้ยน่าจะหลุดอาร์ตใช้ได้เปล่า
ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่
ไอ้วิญญาณอยู่ข้างบนแล้วกูโดดมาทำไมเมื่อกี้มันขึ้นอยู่ข้างล่างอะ
กับหวานเจี๊ยบกับหวานเจี๊ยบอยู่ผมสวดแล้วกันนะ
ส่วนเลยเดี๋ยวพี่ชุบเอ็ดก่อน
ชิบหาย
เฮ้ย
<laughs> เนี่ยมันอยู่แต่ตรงเนี่ย
ก็มันจุกได้ทำให้ปอน
ข้างล่างก็จุกได้พี่
ข้างล่างก็เล่นได้
ใช่ไหมที่นี่พูดถูก
อะไรก็เล่นได้ฝั่งฝั่งนั้นน่ะฝั่งฝั่งซ้ายมือพี่แม่งยังไม่มีอะไรเสียเลยมั้งน่ะ
อะไรก็เลย สวดแล้วไม่รู้ว่าองค์เนี่ย
โชคดีนะเอสชีวิตสุดท้ายที่เหลืออยู่
มันตามคนอื่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวพี่เอามันหาพี่เองนี่กูจับหุ่นละมาดิ ไม่มาป่ะ
อยู่กับผม
เดี๋ยวพี่ไปสวนละ อย่าไปเลียหุ่นมันก็พออาร์ตมันเห็นนะ
ใช่เหรอเอามันต่อยเหรอ
เออ ถ้าแบบถ้าไปจับหุ่นมันมันเห็นเลยเว้ยเออ
สวดอะนะ เอาไม่ไม่สับไม่จับอยู่แล้วพี่ เราเราผมว่าเรามาเราผมว่าเรามาฆ่าราตรีเลยดีกว่าจริงนะตอนนี้มัน
แต่แท่นเสร็จ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้เริ่มไม่ใช่แล้ว ไม่งั้นเราจะโดนฆ่าแทน
โอ้ย มึงรู้ได้ไงเอาไปอีกทีไปนี่ไง
เพราะผมเก่งไงพี่
เมื่อก่อนผมท่าบักบักท่าเปิดกล่องแล้ว
อึ้งดีอึ้งดีอึ้งดี
มันไปแล้วอ่ะ
stamina มันหมดว้าเดี๋ยวบีบคอ
Five minutes later.
โอ้ยวันอาทิตย์
สวด สวดให้ปอนหน่อยสวดปอนตาย
เออได้ปะมึงมุดท่อได้ปะปอนสักทีหนึ่ง
อ๋อ อยู่ชั้นหนึ่งพี่
ทันไหมเนี่ย โอ้ทันอยู่
เติมเลือดเติมเลือดได้อยู่เติมเลือดได้อยู่
ของเด้อ
อยู่ไหนวะ
ชั้นหนึ่ง
อุ้ยเพลงเพลงทำไมมันนั่นจังอะ
เหมือนเดิมอาร์ตเหมือนเดิม
เฮ้ย
ไปแล้วจ้า
วางหุ่นอีกแล้ว
ถ้าไม่ยุ่งกับหุ่นมันใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้มันน่าจะจุกแล้วปะน่าจะต้องตีหุ่นทิ้งอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้าง
ขึ้นมาเอสวิ่งขึ้นมา นี่นี่พุ่งเหรอเฮ้ยระวังอาร์ตมันมาแล้ว
ทำลายทิ้งนี่รออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันบีบคอไปแล้วน้องมันบีบคอไปแล้ว
อุ้ยเปิดเปิดโลกแล้วเปิดโลกแล้ว
นี่โดน
เอาอีกครั้งเลย
โดนไปอีกครั้งเลย โอ้โห
นี่ไง
โอ้โหไม่ได้เดินเจ็ดซีซี
วิบีบคอกูชา
พี่ไม่มีโอ้ยพี่ได้มีช่วยอยู่มั้ง
สักแผลมาแล้วมึงอะฮะ
แมงปลากันแต่มีดแล้วตรงนี้
วิ ของเป็นของดีอยู่
แก๊งขวานซิ่งนี่ไงโดนไปก่อน ได้บอกว่าปอนรอดไหมนะ
แล้วเจอผมประคำซัมดองไงแค่นั้นแหละ
แล้วแล้วมีดพี่แบบใช้แบบคูดาวรูรัวออกอยู่แตก
โอ้ยวันอาทิตย์อีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ปอนอยู่ไหน
ปอนอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
ข้างบน
โดดหรือปะโดดหรือปะ
ไปไหนแล้ววะปอน มึงไปไหนอะ
ผีมันอยู่แถวเนี้ย
อยู่ห้องเรียน
โดดแล้วโดดแล้ว
ผีมันอยู่ตรงกลาง โดดตายปอนไปแล้วอ่ะ
จะวิ่งขึ้นมาปะจากห้องศิลปะ
ขึ้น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 
พี่รออยู่พี่รออยู่พี่รออยู่
ขึ้นมาขึ้นมา
สับตัวสับตัวแท็กแท็กมือ
เฮ้ยโดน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 
นี่ผมตันผมตันผมตัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ตันให้แล้วตันให้แล้วไปไปไป
บีบคอผมแทน
สวยพี่จะปาข้าวสารเสกโมใส่มันข้าวสารเสก สวยอาร์ตมีทีปะได้ทีปะ แล้วพี่ฟันสวนเข้าไปอีกทีนึงเจ็บจัด
ทำอีก
มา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  นี่ไง
อยู่นี่นะ
อย่านะของหมดของหมดของหมด
เดี๋ยวพี่ปาข้ามคือไปน้องปาข้ามคือได้ป่าวะ
วิโดนบีบคออีกแล้ววันอาทิตย์วันอาทิตย์
ปาข้ามคือไม่ได้น้อง
วันอาทิตย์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 
พี่รอครบอยู่พี่ตายได้อยู่ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โดดเลยโดดเลยโดดรูเลยโดดรูเลย
ไปแล้วครับไปแล้ว
เฮ้ยมันโดดตามไปอาร์ต
ขึ้นมาแล้วอาร์ขึ้นมาปะ
ตีกูแม่งไม่ตี
ผมจะขึ้นลิฟต์ผมจะขึ้นลิฟต์ ลิฟต์อยู่ชั้นล่างปะ
อยู่นี่นะ อยู่ยังอยู่ชั้นล่างผียังอยู่ชั้นล่างอยู่นี่
อยู่อยู่อยู่
ไปแล้วไปก่อนแล้วไปรอแล้วนะครับ
อยู่นี่นะไปยาวเลย
มาลงอีกรอบนึงนะมาลงอีกรอบนึงได้นะ ได้เปล่า
ผมวิ่งยาวผมวิ่งยาวผมเขาผมฉีกยาว
พุ่งขึ้นไป
โอเคโอเค
เห็นของเห็นของเห็นของ
ผมตามให้ผมตามให้
โดนอยู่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 
อ๋อ
เฮ้ยหันมาตีกูเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาพี่เอาพี่
เคผมหาของนะอะไรเงี้ย
หายาก่อนหายาไปเลย
ยุ่งกับผมแล้วกันนะ
มีดบิดนาคราชอยู่กับพี่ตรงนี้
จะเจ็บหนักอะโดนผมไปหลายหมัดอะสามสี่หมัด
ใช่ใช่เจ็บอยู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 ่
ผมก็เจ็บอยู่เหมือนกัน
เอ้ยเปิดโลก
กูเดินเข้าไปตีได้ นี่ไงเจ็บมาก กูกู
แล้วคือเราจะไม่พับของเลยเราเราจะฆ่ากันแข่งนี้ใช่ไหม
กูสแปม กู spam skill อย่างเดียวเลยอ่ะเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ตายปะเนี่ย
มือดูด
ตายปะ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโดนดาบตาย
ตายตายเนี่ยมัน โดนมีดปามันจนตายเนี่ย
เออ นี่ไม่ได้เอาประคำต่อยเลยกูใช้แต่มีด กูสาด skill อย่างเดียวเลยอ่ะเทศกาเทนโชรัวๆ
นะฮะแล้วนั่นโดนมีดปาตายเนี่ย
กลายเป็นผู้ขับไล่วิญญาณแล้วกูตอนเนี้ย
ไม่คอผมรัวๆเลยประเด็นอะ โห
เฮีย
โอ้ทั้งสามสองหก
สามหนึ่งห้ามันก็ได้อยู่
สามศูนย์สี่ทำอะไรอ่ะ
พี่ก็ไล่ซ้ำมึงอยู่ไงน้อง
ทำอะไรไม่เห็นช่วยอะไรสักอย่างเลย
กูปามีดกูปามีดจนกูจะกลายเป็นนักร้องแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ขอเวลห้า